ข้อที่16นะครับข้อใดคือความหมายที่ถูกต้องของลิขสิทธิ์ นะครับกไก่ สิทธิ์เกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้น ขอไข่ สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับที่จะ ทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้น คอควายสิทธิ์ของผู้ใดก็ได้นะครับที่ จะทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้น งองู สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวหรือหลายคนที่จะ ทำการใดๆเกี่ยวกับ งาน ที่ผู้ได้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้นนะครับคำว่าลิขสิทธิ์นะครับ ไปดูคำนิยามแล้วก็ ของคำว่าลิขสิทธิ์ก่อนนะครับแล้วเราก็จะกลับมา หลังจากที่เราไปศึกษาหาความรู้ในเรื่องของคำว่าลิขสิทธิ์นะครับเราก็ อาจจะสามารถจำแล้วก็ มาทำแบบทดสอบในข้อที่16ได้นะครับไปดูกันเลยครับว่าลิขสิทธิ์จริงๆแล้วหมายถึงอะไรนะครับ ลิขสิทธิ์หมายถึง สิทธิแต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับงาน ที่ผู้สร้างสรรค์ได้ริเริ่มโดยการใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ และความวิริยะอุตสาหะของตนเองในการสร้างสรรค์ ด้วยนะครับโดยไม่ลอกเลียนแบบ ปากกา โดยไม่ลอกเลียนงานของผู้อื่น โดยงานที่สร้างสรรค์ต้องเป็นงานประเภทตามประเภทกฎหมายที่มีลิขสิทธิ์คุ้มครองนะครับกฎหมายลิขสิทธิ์คุ้มครอง โดยผู้สร้างสรรค์จะได้รับความคุ้มครองทันทีที่สร้างสรรค์โดยไม่ต้องจดทะเบียนนี่คือของเรื่องของลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นนะครับ แนวตอบของ ความหมายที่ถูกต้องของลิขสิทธิ์ก็คือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้นนะครับขอไข่เป็นข้อคำตอบที่ถูกต้องนะครับ สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ทำขึ้นนะครับนี่คือความหมายที่ถูกต้องของลิขสิทธิ์นะครับตามคำนิยามนะครับสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆนะครับเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้เริ่มทำขึ้นนะครับ